สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ มิเนวินี่ Wisdom แล้วฮะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ เคล็ดลับ การสร้างกำไรขั้นเทพของพี่มาร์คครับ เป้าหมายคือไม่ต้องซื้อที่ราคาต่ำสุด แต่ต้องขายที่ราคาแพงกว่าราคาซื้อให้มาก แล้วก็ ในเวลาสั้นที่สุด นี่แหละคือวิธีการสร้างกำไรขั้นเทพนะฮะโหผมว่า คำพูดนี้มันล้ำลึกมากเลยนะ น่าเอามา เล่าสู่กันฟังครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น แล้วก็ เราจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรครับนะฮะ สารภาพนะว่าผมเอาคำพูดนี้มาจากหนังสือนะฮะ เทรดแบบเซียนหุ้นให้ได้กำไรขั้นเทพนะครับ เป็นเล่มความจริงมันก็แปลจาก Trade Like a Stock Market Wizard แล้วครับ ทั้ง 3 เล่มเนี่ยเนื้อหาเดียวกันนะเพียงแต่ว่าอันเนี้ย ต้นฉบับครับ เทรดแบบเซียนหุ้นเนี่ยแปลครั้งแรกครับจากสำนักพิมพ์เนชั่นนะฮะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเทรดอย่างพ่อมดตลาดหุ้นเนี่ย แปลโดย N6 ครับนะฮะ คนแปลคนละคนครับนะฮะแปลคนละคนนะ แต่ เนื้อหามาจากต้นฉบับเดียวกันนะฮะ สำนวนอาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยครับตาม character ของแปลนะแต่ว่าเนื้อหานั้นใจความนั้น เดียวกันครับ ดีฮะดีมากครับแนะนำนะมือใหม่ผมชอบพูดเสมอว่านะ คือต้องขอบคุณสำนักพิมพ์ N6 นะฮะที่เขาตั้งใจนะ แปลหนังสือที่ดีฮะ โดยเฉพาะหนังสือที่เขียนโดย เซียนนักเทรดที่สำเร็จอย่างแท้จริงครับ พิสูจน์ได้ว่าเขาเก่งจริงเขามีผลงานที่ร่ำรวยจริงจากการเทรดฮะ เล่มนี้เช่นกันเหมาะกับใครครับเล่มนี้เหมาะกับมือใหม่นะ โดยเฉพาะมือใหม่ทุกคนนะครับที่เข้ามาเล่นหุ้นแล้วขาดทุนยับเยินฮะแต่ ยังมีธาตุแท้ว่าฉันไม่อยากยอมแพ้ฉันอยากชนะฉันอยากกลับมาสู้ให้ได้ ใครก็ได้ฉันอยากรู้วิธีการว่าฉันจะกลับมาชนะได้ยังไงเนี่ย เล่มนี้เหมาะคุณฮะ ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนฮะและผมก็ สารภาพนะเล่มนี้ เป็นหนังสือเปลี่ยนชีวิตผมฮะ ถ้าผมไม่มีเล่มนี้นะ ก็คงไม่สามารถยืนหยัดได้ เป็น10 ปีแบบนี้ฮะ ดังนั้นนะมือใหม่ทุกคนนะครับใครที่เข้ามาเล่นหุ้นแล้วขาดทุนซ้ำซากนะ อยากหาจุดเปลี่ยนครับ เล่มนี้ ช่วยคุณได้แน่นอนครับมันเป็นการเขียนโดยคนที่ เดินเส้นทางเดียวคุณครับและเขาก็ล้ม ในจุดเดียวคุณฮะ คุณจะรู้ว่าเขาลุกยังไง แล้วเขาจะไปยังไงต่อเขาทำยังไงคิดยังไงต่อนะฮะเล่มเนี้ยช่วยคุณได้นะเนี่ยช่วยขายฮะช่วยขายผมชอบ N6 เป็นการส่วนตัวเป็น FC ฮะก็เลยพยายามไม่จะคือของมันดีจริงนะพูดง่ายๆนะคือไม่ใช่ว่าเราจะอวยมั่งไหมแต่ว่ามันดีจริงฮะ มันดีจริงมัน work จริงเลยอยากจะให้คุณได้อ่านกันนะฮะ กลับมาครับที่ประเด็นนะ เป้าหมายคือไม่ต้องซื้อที่ราคาต่ำสุด แต่ต้องขายราคาแพงกว่าที่ราคาซื้อให้มาก ในเวลาสั้นสุดครับ นี่คือวิธีการสร้างกำไรขั้นเทพนะครับ มันคืออะไรครับ ไม่ต้องซื้อที่ราคาต่ำสุดก็คือว่านะฮะคุณไม่จำเป็นจะต้อง ซื้อตอนที่มันเป็นขาลงฮะ ไม่ต้องครับ คุณสามารถ ซื้อตอนที่ราคามันพร้อมวิ่งขึ้นฮะ เพราะการพยายามนะฮะทำนายราคาต่ำสุดนั้นมันยากครับมีความเสี่ยงสูงครับยิ่งคุณ พยายามที่จะ จับจุดต่ำสุดและซื้อครับ เวลาพลาดมานะ คุณจะทำใจขายออกลำบากครับเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณกลัวว่าเฮ้ยเนี่ย ถ้ามันลงต่อเพียงแค่ช่องสองช่องแล้วมันเด้งแหละโอ้ฉันเสียหน้าชิเป่งเลยอ่ะฉันไม่เอาฉันไม่อยากขายอ่ะฉันขอทนดูนิดนึง เผื่อมันจะเด้งเนี่ยครับปัญหาของการจับจุดต่ำสุดเพราะว่า ไม่มีศาสตร์ใดนะฮะ ไม่มีองค์ความรู้ใดนะฮะที่ จะทำนายจุดต่ำสุดได้แม่นยำนะฮะ หนังสือ ที่อ้างว่าเขาใช้หลักการสูตรจักรวาลตัวเลขจักรวาลต่างนานานะ ไม่แม่นแล้วครับ ไม่แม่น ผมพูด แบบเต็มปากนะผมเคยทำเรื่องนี้มาก่อนครับผมเขียนหนังสือของผมนะฮะชื่อว่าหุ้นขาขึ้นรอบใหญ่หุ้นซิ่งสวิงเทรดนะ เขียนแนวเทคนิคนะครับ บอกเลยว่า ผมจะตั้งทฤษฎีก่อนหลักการก่อนแล้วผมก็หา search หาหุ้นที่มีเคสตรงกับทฤษฎีครับ เชื่อไหมครับว่า ถ้าคัดมา10ตัวนะถ้าเปิดแบบไม่รู้จะมาได้เลย10ตัวเนี่ย แทบไม่เจอ หุ้นที่ทำทรงเหมือนกับทฤษฎีเลย <laughs> คุณต้องกว้านนะต้องกว้านต้องหวานต้องค่อยๆไล่ไปเรื่อยครับจึงจะเจอครับ ดังนั้นน่ะ สิ่งที่ถูกนำเสนอในตำรานั้นเป็นการคัดมาครับคัดตัวที่ตรงตามตำราเท่านั้นฮะ ความจริงแล้ว มันมีอีก พูดง่ายๆแล้วกันนะ หุ้นที่คุณเจอต่อหน้าคุณเนี่ยที่คุณคิดว่ามันคล้ายทฤษฎีนะ ไอ้ตัวที่ตรงตามทฤษฎีอาจจะมีใน10ตัวอาจจะมีแค่ตัวเดียวก็ได้อีก9ตัวคุณพลาดอ่ะ คุณจะทำไงกับ9ตัวที่คุณพลาด นี่คือคีย์สำคัญครับดังนั้น อย่าได้คิดว่าสิ่งที่เขียนตามตำรามันจะแม่นเป๊ะ คุณคิดผิดแล้วครับ ตำราคัดมาครับคัดเอาที่มันแบบสวยๆฮะไม่คุณดูเพื่อยืนยันว่า เขานั้น เรียกว่า เขานั้นมี ความรู้นั้นมันแม่นมันใช่ครับ แต่ความจริงนั้น ให้คุณคิดเสมอว่า 50% ความแม่นยำ 50% เท่านั้นพอจะดีกว่าเพราะว่าถ้าคุณคิดว่าแม่นยำ 50% มันจะทำให้คุณนั้นให้ความเสี่ยงมาก่อนครับ นะฮะ ดังนั้นประเด็นนี้คืออย่าพยายาม จับจุดต่ำสุดและซื้อครับเสี่ยงเกินไปนะฮะพี่มาร์คไม่ทำนะครับ ต่อมาคือ ขายราคาแพงกว่าที่ซื้อให้มากครับ คืออะไรครับ ชัดเจนนะมันเป็นการทำธุรกิจทั่วไปครับซื้อถูกขายแพงครับ เป็นหลักการ ทั่วไปที่เรียบง่ายแล้วก็เป็นพื้นฐานเลยฮะ ต่อมาครับในเวลาสั้นสุดตรงนี้ดี คืออะไรครับ หลักการของพี่มาร์กอะนะ แกจะ swing trade ครับ swing trade ก็ กำไรไม่มากครับ เสี่ยง1กำไร 2-3 เท่าครับ ดังนั้นน่ะ ถ้าแกนะ ได้หุ้นซื้อปั๊บแล้วกำไรทันที ถึงเป้าขายเนี่ย แกจะหมุนรอบครับเปลี่ยนตัวไปด้วยครับแบบเนี้ย จะเป็นการทบต้นกำไรไปด้วยครับอารมณ์คล้ายกับ เซเว่นนะ หรือเนี่ยเซเว่นมันเหมือน day trade นะ อารมณ์เหมือนกับ คุณทำมาสังหาริมทรัพย์นะฮะคุณปลูกบ้านมาใช่ไหม แล้วคุณก็มี margin ของคุณละทำเสร็จปั๊บขายหมดคุณก็หาที่ดินใหม่ก็ปลูกใหม่ครับใช้เวลาหน่อยแล้วก็ขายไปครับก็ย้ายไปเรื่อยนี่เป็นหลักการครับคือ ทุนต้องต่ำกำไร margin ต้องมี พอขายได้ปั๊บหาที่ใหม่ ลงทุนใหม่ครับ ทำไปเรื่อยครับนี่เป็นหลักการครับ ผมจะให้คุณ โฟกัสนะว่า ไม่ต้องซื้อจุดต่ำสุดเนี่ยมันเป็นยังไงผมขยายความเติมเติมแล้วกันครับ พี่มาร์กนั้น เป็นนักเทรดสาย เรียกว่าแนวโน้มขาขึ้นครับนะ เขาเรียกเป็น mark up trader นะคือเทรดในแนวโน้มขาขึ้นเท่านั้นครับ แกจะซื้อหุ้น ในตอนที่ มันกลับตัวจากการพักฐาน ในแนวโน้มขาขึ้นครับนะ ถ้าอยากรู้ประเด็นก็แนะนำก็อ่านหนังสือแกครับก็จะมีกราฟให้ดูนะคือ มันต้องเป็นขาขึ้นก่อนฮะชัดเจนนะแกจะสแกนปั๊บแกจะคัดหุ้นเป็นขาขึ้นก่อนเลย จากนั้นอ่ะ แกก็ จะดูว่ามันสร้างฐานคือมันบีบตัวแคบๆมัน sideway ครับ sideway ในขาขึ้นนะฮะ บีบตัวสร้างฐานมันก็จะมีลักษณะของ flat base ลักษณะของ cup with handle ลักษณะ VCP นานาครับ flag ก็ตามครับ แล้วแกจะรอแกจะตั้งระดับว่าเนี่ยเนี่ยส่งแบบนี้เว้ย ถ้ามันทะลุระดับนี้ได้แสดงว่ามันไปต่อแน่เนี่ยแกจะใช้หลักการเนี่ย แกจะไม่ซื้อที่จุดต่ำสุดของการลงครับไม่ใช่ครับแกจะซื้อตอนนี้ว่า ถ้าราคาทะลุเรียกว่า break out นะ ถ้า break out แล้วไปต่อเนี่ยแกซื้อระดับนี้ครับเนี่ย เป็น การอธิบายความว่าแกไม่ซื้อราคาต่ำสุดแต่แกจะซื้อตอน breakout ราคาวิ่งขึ้นครับ แล้ว การ breakout นั้นกับการได้กำไรในเวลาสั้นสุดนั้นมันจะมีความสอดคล้องกันครับ ในภาวะตลาดที่เป็นขาขึ้นนั้นหรือหุ้นที่มันเป็นหุ้นนำตลาดนะครับ ที่เป็นขาขึ้นมันมีโมเมนตัมนะ เวลาที่มันทะลุฐานได้ครับมันพุ่งแรงครับไปพรวดนะครับแต่ไม่ใช่ว่าวันเดียวถึงนะ อาจจะใช้เวลา สัปดาห์หนึ่งอาจใช้เวลาสัก2 สัปดาห์ อาจใช้เวลาสักเดือนหนึ่งไปถึงเป้าหมายคือระดับสัก 20-30% นะ นี่ครับ สั้นสุดละนะ ไม่ใช่ว่าซื้อวันนี้พรุ่งนี้ถึงกำไรเลยไม่มีฮะมันเป็นผิดธรรมชาติหุ้นปั่นครับหุ้นปั่นนั้นบอกเลยนะมันเป็นสิ่งที่ นานๆเกิดทีครับ อย่าคาดหวังว่ามันจะเป็นตลอดเวลาไม่มีฮะไม่มี หุ้นปั่นนี่คือเป็นถ้าภาษาฝรั่ง long tail ครับเป็นสิ่งที่ นู้นแหละนานๆเกิดขึ้นทีครับ แต่หุ้นที่มันทะลุฐานได้นะแล้วมันวิ่งระดับ 20% ภายในเวลาสัก1 เดือนมันมีเยอะกว่า หรือทะลุฐานแล้ววิ่งถึงสัก 20% ประมาณสัก 2-3 เดือนโอเคมันมีมากกว่าครับพยายามโฟกัสกลุ่มนี้ครับ ทนรวยหน่อยนะให้เวลามันหน่อยให้เวลาหุ้นที่มันฟอร์มตัวแล้ววิ่งไปต่อได้ครับนี่ครับ สั้นสุดจึงไม่ได้หมายความว่า วันเดียวแต่ อาจจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์อาจใช้เวลาเป็นเดือนครับ และไม่ซื้อราคาต่ำสุดคือซื้อ breakout ฐานราคานะครับเคลียร์นะเคลียร์นะ ฮะ แล้ว ทำไมอ่ะการทำแบบเนี้ย มันมีประโยชน์ยังไงครับจะขยายความให้ฟังนะคือ ลดความเสี่ยงครับอันดับแรกนะความเสี่ยงอะไรครับ ก็คือว่าถ้าคุณนะฮะ รอซื้อราคาต่ำสุดนะครับ ประเด็นคือ เราซื้อหุ้นที่มันวิ่งขึ้นใช่ไหม เราต้องการให้มันวิ่งขึ้นแต่ว่าคุณซื้อตอนที่ราคามันวิ่งลงอ่ะ มันก็ไม่ได้ make sure นะว่ามันจะดีดกลับนะครับ ใช่ไหมฮะ ความเสี่ยงของการซื้อหุ้นที่ราคาต่ำสุดคือ คุณไม่รู้ว่ามันจะดีดกลับเมื่อไหร่ ดีดกลับแรงแค่ไหนไม่รู้ครับนะฮะแต่ถ้าคุณซื้อหุ้น break out ครับนะฮะความเสี่ยงในเรื่องของการรอนะ ไม่มากครับเพราะว่าทะลุได้มันจะไปต่อครับเหมือนรถทะลุไฟเขียวครับมันจะพุ่งพุ่งไปเลยครับ ดังนั้นความเสี่ยงเรื่องการรอคอยเนี่ย จะน้อยลงครับ การขายราคาสูงสุดเนี่ยสูงกว่าที่ซื้อเนี่ยลดความเสี่ยงได้เช่นกันนะ ฮะ breakout นะข้อดีคือว่า ความเสี่ยงที่มันจะลงต่อมีน้อยกว่านะฮะ ความเสี่ยง ถ้าเราเนี่ยได้ขายราคาที่สูงกว่าจุดซื้อความเสี่ยงก็ลดลงในการขาดทุนนะฮะลดความเสี่ยงได้นะ2คือเพิ่มผลตอบแทนครับ ถ้าคุณสามารถนะครับ ทำระยะสั้นได้นะ โดยเฉพาะซื้อหุ้นที่มีโมเมนตัมสูงอ่ะ ผมตีสักสัปดาห์นึงอ่ะ วิ่งได้ถึง 20% แล้วกันนะแบบว่าแบบภาพสวยๆนะเป็น scenario ที่มันแบบสวยงามนะ พวกนี้เกิดขึ้นได้นะ ถ้าตลาดมันเป็น bullish จริงๆขาขึ้นจริงนะมันจะมาครับมันจะวิ่งแรงมากมันพุ่งคือความคึกคักครับมันทำให้คนกล้าซื้อครับพอกล้าซื้อมันจะวิ่งพุ่งๆเลยครับ 2-3 วันสัปดาห์นึงก็ถึงเป้าแล้ว take profit คุณจะแบ่งขายก็ได้เข้าซื้อตัวใหม่เอาเงินกำไรซื้อตัวใหม่ครับหมุนวนไปเลยครับเนี่ย ถ้ากำไรไว ระยะสั้นช่วยคุณนั้นเอาเงินกำไร ไปหมุนเข้าตัวใหม่ทำให้การทบต้นเนี่ย พอร์ตโตไวขึ้นครับนี่ฮะข้อดีนะฮะเพิ่มผลตอบแทนในวิธีคิดนี้นะ ต่อมาครับวิธีคิดเนี้ยประโยชน์คือ ปรับตัวง่ายกว่าครับข้อนี้น่าสนใจนะเพราะว่าอะไรครับ คุณไม่ต้องกังวลกับการทำนายจุดต่ำสุดและสูงสุดของราคาไง เพียงแค่มองหาโอกาสที่ดีครับที่มีแนวโน้มดีในการซื้อและขายนะครับนะฮะ ไม่ต้อง คาดเดาครับ แค่ดูและทำตามครับ พูดง่ายๆนะ ถ้าคุณพยายามทำนายจุดต่ำสุดนะครับ เป็นการคาดเดาล้วนๆฮะ แต่ถ้าคุณซื้อตาม price pattern มันวิ่งทะลุแนวต้านทะลุฐานราคาเนี่ย ชัดเจนแล้วมันทำตัวชัดเจนแล้วไม่ต้องคาดเดาแล้วมันทำเนี่ยให้ทำให้เห็นคาตาเนี่ย ปรับตัวง่ายครับ เพราะว่าภาพชัดเจนไม่ต้องเดานะครับ นี่ครับนี่เป็นข้อดีครับเป็นประโยชน์นะ ที่โอ้โห คำพูดสั้นๆนี่ครับมันให้ความหมายที่แบบ ลึกซึ้งนะ และทำให้เรานั้นเห็นภาพว่าทำไมเขาจึงคิดอย่างเงี้ย ทำไมมันมีเบื้องหลังอะไรที่ทำให้เรานั้นน่ะ เห็นความคิด เห็นเหตุผล ซึ่งจะทำให้คุณนั้นเอาไปประยุกต์ใช้ ในการเทรดตัวเองให้ดีขึ้นครับนะก็ลองเอาไปคิดต่อแล้วก็เอาลองไปปรับปรุงใช้นะฮะ ทีนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ